สวัสดีครับกับผมนายภัคพล นวลนารักษ์คณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาดเทียบโอนครับ วันนี้ผมจะมา อธิบายเกี่ยวกับแผนธุรกิจดอกไม้เทียนหอมของผมนะครับ เป็นธุรกิจเริ่มต้น ในแผนธุรกิจนั้นจะมีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ
ความเป็นมาของธุรกิจ เริ่มก่อตั้งกลุ่มพัฒนาสตรีเขาเพิ่มขึ้นเมื่อปี 2546 ซึ่งมีความสนใจในการทำดอกไม้เทียนหอมครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะจำหน่ายได้ดี เนื่องจากคนไทยนิยมของประดับบ้าน สีสันสดสวยงาม จึงมีผู้มีความรู้มาสอนให้ทำในระยะแรก ต่อมาได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยรัฐ หน่วยงาน ราชการ หาวิทยากรมาแนะนำให้ความรู้เพิ่มเติมจนสมาชิกในกลุ่มมีความชำนาญในการประดิษฐ์และคิดรูปแบบได้มากขึ้น และยังมีสีสันสวยงาม สามารถนำไปประดับบ้านตกแต่งห้องได้อีกด้วย เพิ่มความสวยงามให้กับบริเวณต่างๆของห้องได้ หรือจุดเทียนเพื่อเพิ่มบรรยากาศในโอกาสพิเศษต่างๆ ได้มากมาย นอกจากนี้ยังขยายไปเป็นธุรกิจอื่นๆได้ด้วย นั่นก็คือสปา คือสปามักจะใช้จุดดอกไม้เทียนหอมเพื่อช่วยผ่อนคลายให้แก่ลูกค้า และสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่เข้ามา กลิ่นบางชนิดยังสามารถไล่ยุงได้ มีน้ำมันหอมระเหยเหล่านี้ได้จากการสกัดจากพืชและสมุนไพรธรรมชาติ และบางชนิดได้มาจากการสังเคราะห์ ซึ่งปัจจุบันได้รับความนิยมด้วยคุณลักษณะที่ได้จากธรรมชาติ และยังช่วยรักษาสุขภาพได้ราคาไม่แพง เพราะเหมาะที่จะนำไปเป็นของขวัญของที่ระลึก และฝากคนที่คุณรักได้อีกด้วย การวิเคราะห์ส่วนแบ่งทางการตลาด การกำหนดเป้าหมายและการวางตำแหน่งทางผลิตภัณฑ์ การวิเคราะห์ส่วนแบ่งทางการตลาด การแบ่งส่วนแบ่งทางการตลาดสำหรับกลุ่มวิสาหกิจของผลิตภัณฑ์ดอกไม้เทียนหอมกลุ่มพัฒนาสตรีเขาเพิ่มหมู่ 14 ตำบลเขาเพิ่ม อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ได้ใช้หลักเกณฑ์ในด้านทำเลที่ตั้งของลูกค้าและผู้บริโภค ขั้นแรกโดยในเขตจังหวัดนครนายกก่อน และค่อยๆ ขยายออกไปยังเขตบริเวณจังหวัดรอบๆ โดยปีแรกนั้นมุ่งเน้นไปทางกลุ่มเป้าหมายในเขตจังหวัดนครนายกเป็นหลัก ก่อนที่จะขยายไปจังหวัดต่างๆ เนื่องจากเหตุผลหลายประการดังต่อไปนี้ ขนาดตลาดจังหวัดนครนายกเป็นจังหวัดที่มีหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆมากมายอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือวัด และองค์กรต่างๆอีกมากมาย การเจริญเติบโตทางการตลาด จังหวัดนครนายกมีอัตราการเพิ่มของหน่วยงานและองค์กรต่างๆอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ยังเป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่อในด้านสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ มากมาย และเป็นจังหวัดที่ไม่ได้มีขนาดเล็กจนเกินไป ยังเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพในด้านการลงทุนทั้งด้านภูมิศาสตร์และยังอยู่ใกล้เขตปริมณฑลใกล้กับกรุงเทพมหานคร นอกจากนี้ยังมีอัตราขยายตัวทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง ทัศนคติของผู้ที่มีส่วนร่วมในกระบวนการตัดสินใจซื้อ บุคคลในหน่วยงานภายในจังหวัดนครนายกมีส่วนหนึ่งมักจะเป็นบุคคลภายในจังหวัดนครนายก จึงให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมประเพณีของจังหวัด เนื่องจาก สภาวะสังคมในปัจจุบันที่ส่งผลให้จังหวัดนครนายกมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะของสังคมมากยิ่งขึ้น ประชากรส่วนใหญ่ในจังหวัดนครนายกจึงเล็งเห็นคุณค่าของผลิตภัณฑ์ของจังหวัดนครนายก และอยากจะสนับสนุนของในจังหวัดและอนุรักษ์ไว้ที่มีการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างวัฒนธรรมไทย เพื่อไม่ให้สูญหายไปกาลเวลา การกำหนดตลาดเป้าหมาย การกำหนดตลาดเป้าหมายของกลุ่มวิสาหกิจของดอกไม้เทียนหอม กลุ่มพัฒนาสตรีเขาเพิ่ม หมู่ 14 ตำบลเขาเพิ่ม อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ได้แบ่งการกำหนดตลาดเป้าหมาย 2 ประเภทดังต่อไปนี้ กลุ่มเป้าหมายหลัก ผู้ซื้อดอกไม้เทียนหอมมีอายุตั้งแต่ 30-50 ปี ซึ่งเป็นวัยทำงานตอนปลายมีความรักษาสุขภาพเป็นส่วนใหญ่ และต้องการความสะดวกสบายผ่อนคลาย เมื่อใช้ดอกไม้เทียนหอม โดยเน้นเรื่องคุณภาพหรือกลิ่นหอมต่างๆ เนื่องจากเป็นกลุ่มลูกค้าที่มีศักยภาพที่มีกำลังซื้อ จึงเป็นโอกาสที่ดีสำหรับธุรกิจวัยทำงานตอนปลาย เป็นวัยที่ต้องใช้เหตุผลในการซื้อโดยพิจารณาจากหลายๆปัจจัย จะเลือกใช้เลือกบริโภค หรือเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดูน่าเชื่อถืออย่างมาก และราคาไม่แพงจนเกินไป กลุ่มเป้าหมายรอง เป็นกลุ่มนักศึกษาที่อาศัยอยู่ในตัวเมือง เป็นกลุ่มที่มีความสนใจอยากทดลองชอบความแปลกใหม่เรียนรู้ และติดตามกระแสตามความนิยมในปัจจุบันทำให้พฤติกรรมปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ต่างๆ เป้าหมายของกลุ่มนี้จึงไม่ได้นิยมอะไรมากมาย ผู้บริโภคจะมีการเปรียบเทียบราคาและคุณภาพ และเปรียบเทียบราคากับปริมาณว่ามีความเหมาะสมกันหรือไม่ หากมีความเหมาะสมกันก็อาจจะเกิดการตัดสินใจซื้อและมีความพึงพอใจ และนี่ก็คือการวางตำแหน่งทางผลิตภัณฑ์นะครับ ตำแหน่งทางการตลาด กลุ่มเป้าหมายหลักและกลุ่มเป้าหมายรองของดอกไม้เทียนหอม กลุ่มพัฒนาสตรีเขาเพิ่มล้วนมีจุดร่วมของความต้องการในผลิตภัณฑ์ของดอกไม้เทียนหอมที่ยังคงรักษาคุณภาพในผลิตภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์เป็นการตกแต่งที่มีความเป็นไทย นับเป็นงานศิลปะและวัฒนธรรมชนิดหนึ่งที่ต้องรักษาไว้ แต่ทั้งนี้เนื่องจากดอกไม้เทียนหอมที่มีรูปแบบเดิมๆไม่ทันสมัยจึงไม่สามารถตอบโจทย์ ตอบความสนองความต้องการของลูกค้าได้ ฉะนั้นจึงวางตำแหน่งทางการตลาดว่าดอกไม้เทียนหอมภายใต้รูปแบบลักษณะใหม่ที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครและทันสมัย โดยสาเหตุของการประยุกต์ดอกไม้เทียนหอมแบบใหม่นั้น เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดูทันสมัย พร้อมกับตราสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์และง่ายต่อการจดจำจึงสามารถแก้ปัญหาให้แก่ผู้บริโภคทางด้านรูปลักษณ์ที่ทันสมัยของผลิตภัณฑ์ จะช่วยเสริมภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่ลูกค้า โดยทำการเปรียบเทียบกับคู่แข่งทางตรง จะพบว่าคู่แข่งทั้งสองจะมุ่งทำผลิตภัณฑ์ดอกไม้เทียนหอมโดยมุ่งเน้นไปทางคุณภาพของผลิตภัณฑ์เช่นเดียวกัน แต่รูปลักษณ์ยังคงเป็นรูปลักษณ์แบบเดิม คือไม่ได้แตกต่างและล้าสมัย ซึ่งจากรูปภาพดังกล่าวเห็นได้ชัดว่าเราได้ตั้งใจที่ทำให้กลุ่มดอกไม้เทียนหอมกลุ่มพัฒนาสตรีเขาเพิ่ม สามารถเอาชนะคู่แข่งได้โดยการตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคแบบใหม่ๆทันสมัย โดยการทำให้ดูทันสมัยมากขึ้น และยังคงคุณภาพดีเหมือนเดิม เท่านี้ก็สามารถเอาชนะคู่แข่งได้อย่างสมบูรณ์ครับ ด้านการจัดจำหน่าย ในการพัฒนาช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้า ผู้ประกอบการจำเป็นต้องพึ่งพาหน่วยงานทางภาครัฐ ในการออกบูธงานต่างๆ จะมุ่งเน้นไปที่ความสะดวกสบายของผู้บริโภคเป็นหลัก เพื่อให้ได้สินค้าและบริการที่ตรงต่อความต้องการของผู้บริโภคมากที่สุด การทำตลาดเชิงรุกในการเข้าสู่ตลาดบนและตลาดกลาง แต่งตั้งตัวแทนจำหน่ายทำการตลาดเข้าสู่ตลาดล่าง ช่วยในการกระตุ้นภาครัฐในการจำหน่ายในสถานที่ต่างๆ นอกสถานที่และมีการประชาสัมพันธ์อย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้สินค้าได้กระจายไปอย่างทั่วประเทศ จัดงานโอท็อปของภาครัฐจากหน่วยงานต่างๆ ทำให้สินค้าได้กระจายไปอย่างทั่วประเทศและเป็นที่รู้จักเพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้แก่ผลิตภัณฑ์ ด้านการส่งเสริมทางการตลาด ผลิตภัณฑ์ดอกไม้เทียนหอมกลุ่มพัฒนาสตรีเขาเพิ่มหมู่ 14 จะให้ความสำคัญกับลูกค้าหรือผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมายหลักเป็นหลัก เนื่องจากลูกค้าหรือผู้บริโภคกลุ่มนี้มีกำลังซื้อที่มาก และภักดีต่อตราสินค้ามากที่สุด แต่ในการส่งเสริมการตลาดครั้งนี้จะส่งเสริมให้สามารถเข้าถึงตัวผลิตภัณฑ์ดอกไม้เทียนหอมได้มากขึ้น สามารถเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัย จึงทำให้กลุ่มเป้าหมายรองได้รับผลพลอยได้ไปด้วย ภาพลักษณ์ที่ต้องการสื่อสารไปยังผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมายคือตระหนักถึงความสำคัญของการใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพทั้งตนเองและคนในครอบครัวทำให้มีความสุขสบายกายสบายใจ ด้านผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ดอกไม้เทียนหอมเป็นผลิตภัณฑ์จากตำบลเขาเพิ่ม อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ที่ทำขึ้นเพื่อมีกลิ่นหอมจากสมุนไพรต่างๆ และสามารถตกแต่งห้องได้ให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น เช่น การไล่สีเป็นลำดับ การตัดสีของเทียนทำให้เป็นการประดับตกแต่ง และยังสามารถเป็นของที่ระลึกได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังสามารถช่วยผ่อนคลายความเครียด โดยการบำบัด ด้วยการใช้กลิ่นหอมต่างๆ และสนับสนุนสมุนไพรไทย และยังสามารถสร้างรายได้กับเศรษฐกิจชุมชนได้อีกด้วย แต่สิ่งสำคัญของด้านผลิตภัณฑ์เลยก็คือความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการใช้งานที่แตกต่างออกไปจากผลิตภัณฑ์ดอกไม้เทียนหอมทั่วไปในท้องตลาดที่อาจมีส่วนผสมต่างๆ จากสารเคมีที่ปนเปื้อนอยู่ อาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพได้ แต่ผลิตภัณฑ์ของดอกไม้เทียนหอมกลุ่มพัฒนาสตรีเขาเพิ่มหมู่ 14 รับประกันได้เลยว่าปลอดภัย 100% ดังนั้นผลิตภัณฑ์ของดอกไม้เทียนหอมกลุ่มพัฒนาสตรีเขาเพิ่มหมู่ 14 ใช้แล้วไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างแน่นอน ด้านราคา การพัฒนาราคาสินค้าผู้ประกอบการจะมุ่งเน้นไปที่ความเหมาะสมและความคาดหวังของผู้บริโภคเป็นหลักเพื่อให้ได้สินค้าและบริการตรงตามความต้องการของผู้บริโภคมากที่สุด โดยกำหนดปัจจัยสำคัญดังต่อไปนี้ สร้างมาตรฐานราคาขายปลีกราคาเดียวกันทั่วประเทศ ผลิตภัณฑ์มีหลากหลายขนาดหลากหลายแบบ มีระดับราคาที่แตกต่างกันออกไป ใช้ความเป็นเอกลักษณ์ มีความโดดเด่น ที่มีราคาไม่สูงจนเกินไปเมื่อเทียบกับตลาดคู่แข่งแล้ว ควรมีราคาขายส่งให้แก่ผู้บริโภคที่ต้องการหรือสนใจในสินค้าเป็นจำนวนมาก เพื่อที่จะขยายกระจายสินค้าไปอย่างทั่วถึง
ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับเกี่ยวกับแผนธุรกิจดอกไม้เทียนหอมของผมนะครับ ก็เป็นการนำมาประยุกต์สินค้าให้มีคุณภาพและสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ให้กับผู้บริโภคครับ และที่สำคัญก็เพิ่มคุณภาพในการจัดจำหน่ายสินค้านะครับ หรืออำนวยความสะดวกให้กับผู้บริโภคนั่นเองครับ ครับก็ผมก็ขอจบรายการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับขอบคุณครับ